สวัสดีจ้า มื้อนี้อยู่กับช่องบ้านไร่ชัยชาญเนาะจ้า สาวเอฟจ้า มื้อนี้กะอยู่ที่คอกงัวคือเก่าจ้า มื้อนี้กะเบิ่งบรรยากาศเด้อจ้า คอกงัว อันนี้สามตัวเนาะจ้า เป็นงัวน้อยจ้า เอามาขุนไว้ เอามาขุนไว้เนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายทำให้เบิ่งเนาะจ้าว่ามันเอามาแยกนม ว่าง่ายๆ ว่าแยกนมจ้า จับหย่านมนะ เพราะว่าแม่เพิ่นน่ะอยู่ในท้องน่ะ ก็มีนะ มีลูกอยู่ประมาณ 7-8 เดือนนะจ้า 7 กับ 8 เดือนเนาะ ก็เลยจับเพิ่นมาหย่านมจ้า จับมาขังไว้แล้วก็กินหัวอาหารกินหญ้าแหน่เนาะพี่น้อง นี่นะจ้า เบิ่งนำกันเนาะจ้าเนาะ นี่สองตัวนี่เป็นแฝดกันเนาะจ้ะ สองตัวนี่เป็นงัวฝาแฝด ตัวหนึ่งตัวแดงนะตัวแม่จ้ะ อีกตัวหนึ่งสิออกสีจางๆ ตัวผู้นี่ออกมาทีหลังจ้ะ ตัวแม่ออกก่อน ส่วนมากงัวแฝดตัวออกก่อนนี่มันสิสีเข้มเนาะ ตัวออกทีหลังสิสีจาง แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะลูกซุปเปอร์แมนจ้ะ ตัวนั้นก็จับมาหย่าคือกัน ที่จริงนะจับหย่านมอยู่สี่ตัวจ้ะ อีกตัวหนึ่งลูกสติงเรย์ ตัวนั้นงามจ้ะ อ้วนงาม นายฮ้อยเพิ่นมาซื้อไปแล้วเนาะจ้ะ นายฮ้อยเพิ่นมาถามซื้ออยู่หลายมื้ออยู่จ้ะ จั่งได้ตัดสินใจขาย ช่วงนี้งัวก็ถูกเนาะจ้ะ ถูกคักอีหลี เดี๋ยวเลี้ยงไว้นี่ละจ้ะซะก่อน ขุนให้มันอ้วนซะก่อนจั่งสิขาย เพื่อราคางัวมันสิขึ้น ขยับขึ้นมาอีกเนาะจ้ะ ช่วงนี้ก็แล้งแล้ง หญ้าก็อึดนะจ้ะ ก็กินหญ้าแหน่ กินเฟืองแหน่ล่ะจ้ะ หัวอาหารแหน่ ตำแต่กัน อย่าตำน้อง อย่าตำน้อง ห่วย น้องกินหญ้าอยู่ ให้น้องกินหญ้า ตำแต่หมู่เพิ่นนี่ เป็นคันแข้วอีหยังเดี๋ยวมีแต่ตำ มีแต่ตำ เขาเลยบ่ได้กินหญ้าดี ของอยากกินก็มากินติล่ะ นี่จ้า จั่งใดก็ฝากช่องแหน่เด้อจ้า นี่อยู่คอก ฝากติดตามเด้อจ้า ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด 17 ตัวนะจ้า ถ้าบ่ได้ขายก็ 18 ตัวนี่ล่ะจ้า เพิ่งขายออกไปหว่างอาทิตย์ที่แล้วนี่เนาะจ้า ฝากติดตามรับชมเด้อจ้าเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้า กดติดตามให้นำแหน่ ขอบคุณหลายๆ จ้า